เทพชัยเนี่ยแหละ ที่เป็นตัวต้นเรื่อง อยากทำสกู๊ปข่าวเปิดโปงเรื่องนี้ แต่ว่าพอโดนต้นสังกัดบีบหนักเข้าอ่ะก็เลยเริ่มถอย
เพราะงี้นี่เองอะ เฮียเทพถึงไม่อยากให้เราคุยเรื่องนี้
คุณจำผมได้ใช่ไหมฮะคุณอรอนงค์
ใครคะ
เราเจอกัน ตอน แฉเรื่องของกฤษณะเรียลเอสเตท
เทพชัย สามีนักข่าวที่ชื่อพรณภา
ผมอยากจะบอกว่า เรื่องมันยังไม่จบ ผมอยากให้คุณหยุดเรื่องนี้ ถ้ามีคนมาตามหาคุณ
ตามหาฉัน ใครจะตามหาฉัน
ลูกสาวผม เธออยากขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง
ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือลูกสาวคุณ
ผมส่งรูปให้คุณได้ รวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วย ผมอยากให้คุณช่วยผม คุณก็รู้ว่าถ้าเกิด ลูกสาวผมล้วงลึกไปกว่านี้สามีคุณจะทำอะไร
ตอนนั้นขี้ขลาดยังไงอะ ตอนนี้ขี้ขลาดเหมือนเดิมเลยนะ
คุณลองมาเสียภรรยาแบบผมดูไหมอ่ะ คุณอรอนงค์ฮัลโหล แป้งเว้ย
แต่ ร้านที่เราเจอกันเนี่ย คนระดับคุณน่ะไม่น่าใช่ร้านประจำนะ
ถ้าฉันบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะที่ฉันเจอเธอสองคนอะ มันก็แค่เรื่องบังเอิญอะ วันนั้นฉันก็รู้สึกเปลี่ยวๆแล้วก็ได้เดินชิวๆขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่ว่าสิ่งที่ฉันเห็นเด่นกว่าวิวอะ ก็คือการจีบกันของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง บังเอิญในบังเอิญมันมีอยู่จริงนั่นแหละ
เอกสารพวกนี้ มันเหมือนกับที่แม่มีเลยอะพัด
คุณก็มีเอกสารพวกนี้เหมือนกันเหรอ
ฉันค้นเจอที่บ้านเก่าในห้องแม่อะ
งั้นส่งตำรวจก็จบแล้วดิ
เอกสารพวกนี้มีเยอะแยะ ที่พรณภาก็มีส่วนหนึ่ง ที่ฉันให้เนี่ยก็ส่วนหนึ่ง กฤษณะเขาทำธุรกิจนี้มาหลายสิบปีนะ กว่าจะใหญ่โตได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้น รอยแผลมันก็ต้องมีเยอะตามเป็นธรรมดา
ม่านฉันพอรู้จักนักข่าวที่แชร์ต่อได้อยู่นะ ให้ติดต่อเลยไหม
คิดว่ากระดาษพวกนี้พอแล้วเหรอ
มันต้องขนาดไหน
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเธอ ฉันเคยทำเรื่องนี้แล้วแต่มันไม่ได้ผล พอฉันรู้ว่ามีคนตามเรื่องนี้ต่อ ฉันก็ยินดีที่จะช่วย เพราะยังไง ฉันก็ยังอยากเห็นกฤษณะเรียลเอสเตทล่มจมอยู่ดีอะ ส่วนเธอ ก็ไม่อยากให้แม่เธอตายฟรีใช่ไหมล่ะ ยังไงฉันจะรอฟังข่าวนะ
เฮ้ยทำไมเรื่องมันวุ่นวายจังวะ เรื่องที่จีบผู้หญิง5บุคลิก แต่มาจบที่ต้องสืบเจ้าพ่อสังหา มันไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกันเลย
จริง
นี่เราจะไปกันต่อจริงๆใช่ปะ จากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้พวกเรากำลังเสี่ยงอันตรายมากนะ คุณ
ฉันจะเอาหลักฐานทั้งหมดนี้ไปคุยกับพ่อ พัดนายไปกับฉัน
เฮียนี่เฮียนะ เป็นนักข่าวเฮียอะไรถึงปิดข่าว
มันก็เป็นปกติของนักข่าว
นอกจากปิดข่าวไม่พอ มึงยังเสือกปล่อย fake news อีก
แล้วมึงไปเกี่ยวอะไรด้วยวะ?